Brianna's Secret Club.
สวัสดีค่ะ และพบกันกับ Brianna Secret Club วันนี้นะคะหนูจะมาสอนเพื่อนๆทำ Jelly มือยักษ์นะคะ อุปกรณ์มี ถุงมือสองอัน แล้วก็วุ้นผงนะคะ ขั้นแรกนะคะเราก็จะมาต้มน้ำนะคะ
โอเค ในนี้นะ ตอนนี้น้ำเราก็เดือดแล้ว
ใช่ค่ะ ตวงน้ำสามคัพนะคะ
ค่ะ ร้อนนะ
ตอนนี้เราก็จะมาเทวุ้นผง ในน้ำร้อนนะคะ ตอนนี้เราจะมาเท Jelly ในถุงมือนะคะ
จับแน่นๆนะ อุ๊ย <laughs> มันเต็มเหรอ มันไม่ลง โอเค
ตอนนี้นะคะเราก็จะมาแขวน Jelly มือของเราที่ตากผ้านะคะ
ค่ะ แล้วเราก็จะรอให้มันให้มันแข็งตัวนะคะ สักประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงอะค่ะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้นะคะเราเสร็จแล้วและตอนนี้เราจะมารอให้มันแข็งตัว
รีบรีบ ตื่นได้แล้วค่ะ เจลลี่น่าจะแข็งแล้วค่ะ
เผยนี่นะคะมืออันแรกหนูคิดว่านะคะ
แข็งไหม
แข็งค่ะ ถ้ามันไม่แข็งมันจะแบบว่าได้ยินเสียง
ต้อง gentle นะ ต้องเบาๆนะ เพราะว่ามันอาจจะ มันอาจจะยังแตกแล้วก็ไม่แข็ง
นี่ไงเจลลี่นิดนึงมันออกแต่ไม่เป็นไรนะคะ
อ่า ต้องระวังนะ
มือหนูเป็นอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย
ใหญ่ดีเนาะ
ใช่ค่ะ ก่อนที่มันจะเจ็บมากแล้วก็ยากมาก เอามือหนูออก <laughs> ที่จริงล้อเล่นนะคะ นี่ไงมือหนูจริงเราจะ ขั้นตอนที่ยากที่สุดนะคะ เอาเจลลี่ออกจากถุงมือ
ใช่ เพราะว่ามันอาจจะแตกได้
ใช่ค่ะ แตกหรือว่าพังแบบว่านิ้วขาด
ใช่
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
งั้นเรามาทำทีละข้างเลยเนาะ
โอเคค่ะ ข้างนี้ก่อน
โอเคค่ะ
สำเร็จแล้วนะคะนี่ไงวุ้นเจลลี่มือ ที่จริงอันนี้เป็นมือของหนูนะว้ายมือของหนูหลุดว้ายคุณหมอ
เย้ นิ้วขาด
คุณหมอคุณหมอคุณหมออยู่ไหนเนี่ย โอ้ไม่มีคุณหมอ โหอันนี้นะคะมัน มันอันนี้มือนี้นะคะมันไม่พังเลย
เหนียวดีใช่ไหมคะ
เหนียวดีค่ะ
ใหญ่ไหมคะ
อร่อยน่าจะอร่อยด้วยนะคะ
ไหนลองหยิบขึ้นมาให้ดูสิทั้งก้อน เอาข้างหน้าลง ว้าว สุดยอด
โอ้
<laughs>
มันรู้สึกเหนียวหนึบหนึบเหนียว
โหนี่ ใหญ่มากเลยขอจับหน่อยสิ
เอา
โน่จับมือปลอม
อ๋อนึกว่าจับมือ จริง
shake hand shake hand ขอ shake hand หน่อย
มือหลุดด้วยนะคะ
นิ้วหลุด
นิ้วโป้งหลุด
ไหน ขอ shake hand อีกรอบหนึ่ง หลุดก็ไม่เป็นไร โอ้ย
หนูคิดว่ามันอยากให้หนูกินมันก็เลยพังไหมคะ
แกเลยอยากกินได้ไหม ไปกินเลย
มันน่าจะอยากให้หนูกินไหมคะ
กินเลยค่ะ
โอเค อืม อร่อย นั่งตรงนี้
ลองชิมนี้ลองชิมสิ
อืม เออมาใช่ตรงนี้
ตรงนี้ไม่อร่อยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ตรงนี้ไม่อร่อยเพราะว่าเอ่อตรงเป็นแบบว่า
แต่ตรงข้างปลายปลายอร่อย
powder มันจะมาตรงนี้
อ่า
ผงมันจะมาตรงนั้นนะคะ
เอาขอชิมหน่อย
โอ้ แล้วตอนนี้ชิมดูหน่อยนะคะ
ไม่เอาค่ะ
แอะ หืมเพื่อนๆอย่าลืมไปลองทำดูนะคะ สนุกมากและถ้าเพื่อนๆอยากให้หนูทำอะไรเจลลี่อีกนะคะ คอมเมนต์ด้านล่างได้เลย บ๊ายบาย อร่อยมาก
<laughs> น่ากลัวเหมือนผีปอบผีกระสือ
ขอบคุณมากนะคะที่ดูวิดีโอของหนู ถ้าชอบกดไลค์ และก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ บ๊ายบาย